ครับสวัสดีครับพี่น้องพ้อกันอีกแล้วครับผม อีสาน ยูทูป ครับกับข่าวคำผงวันนี้ก็มาเยี่ยมชมฟาร์มนะครับ เป็นฟาร์มคุณวุฒิคุณวุฒิฟาร์มนะครับเจ้าของเพิ่นกำลังสีหญ้าให้งัวอยู่ครับเดี๋ยวจะเข้าไปพูดคุยกับเพิ่นครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับ
ท้าวคำผงอีสาน ยูทูป นะครับเมื่อนี้ก็มีโอกาสได้มาเยี่ยมชมฟาร์มนะครับ ซึ่งเป็นฟาร์มที่มีมาตรฐานในการบริหารจัดการงัวนะครับถือว่าเขาระบบเขามาตรฐานของฟาร์มงัวอยู่นะครับผมแนะนำตัวหน่อยจังหน่อยครับ
ครับผม คุณวุฒิฟาร์มครับ
คุณวุฒิฟาร์มนะครับพิกัดบ้าน
บ้านยางใหญ่ครับ ตำบลยางใหญ่
ตำบล
อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลครับ
ครับผมจังหวัดอุบลราชธานี
ครับ
ครับผมอีสาน ยูทูบ มื้อนี้ก็อยากมาถามในเรื่องการบริหารจัดการเลี้ยงงัวนะครับเฮาใส่ระบบการเลี้ยงการบริหารแนวใดนะครับงัวนี่เฮาต้องดูแลมันจังไดก่อนนะครับ ตอนเช้า
ครับ ตอนเช้านี่คือต้องมาเก็บทำความสะอาด ล้างอาหารนะครับ
อืม อืมอาหารคือประเภทหญ้า
อาหารคือ หญ้าบดครับ หญ้าสับ
หญ้าสับหญ้าบด
ครับเป็นเนเปียครับ เป็นเนเปียสับครับ
อืม
บดด้วยเครื่องครับ
นอก อืมใส่
ใช้เครื่อง
ใส่เครื่องอ๋อใส่เครื่องบดเนาะ
ใช้เครื่องบดครับ แม่นครับ
แบบฟาร์มทั่วๆไปเนาะครับ
ครับ ใช้เครื่องบด
เขามีอาหารด้านอื่นเสริมครับ นอกจากเฟืองจากหญ้าแล้ว
อ่า มันจะเป็นมันหมักยีสต์ครับ
มันหมักยีสต์
แม่นครับ
เขาหมักเองเลยแม่นบ่
หมักเองครับ
ครับผม
ไปเอากากแป้งมาหมักเองครับ
กากแป้งคือเขาไปเอาจากโรงโรงงานแป้ง
จากโรงงานแป้งครับ
อืม โรงงานแป้งสำปะหลังเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับ
ถ้าเฮาเรียนรู้คันเฮารู้ในการหมัก
หมักยีสต์
เอ่อมันหมักยีสต์นะครับ เพื่อบำรุง
เพิ่มโปรตีนนะครับเพิ่มเป็นอาหารล่ะครับ
ให้ เพิ่มโปรตีนให้งัวบ่ อืมเป็นอาหารเสริมเพิ่มโปรตีนให้งัวอืมในการให้ให้ตอนตอนไหนครับ
ครับ ครับ
ตอนเช้าหรือตอนแลง
ตัว ตัวหญ้านี่สิเป็นเช้าครับ
อืม
เช้ากับแลงหลักหลักครับ
และ เช้ากับแลง และอาหารเนี่ยอาหารหมัก
อาหารหมักนี่เราก็เสริม เสริมไปนำเลยก็ได้ครับ
ให้ตอนไหน ให้พร้อมกันไปเลย
แม่นครับ
อืม
ตักให้พร้อมกันไปเลยก็ได้ หรือว่าเที่ยงก็ได้ครับ
ครับ อืม
ก็แล้วแต่อยู่ที่เวลาครับ การบริหารจัดการเวลานะครับ
ครับผม
ครับ
แล้วตอนแลงเขาให้อีกบ่
เอ่อ หญ้านี่บ่ครับ
แม่น
หญ้าให้อีกครับ
อืม
หญ้าก็ให้อีก
แล้วงัวเฮานี่ทั้งหมดนี่จักโตครับ
ตอนนี้มีอยู่สิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ดโต
ครับ
ท้องก็มีบ่
ท้องมีสามตัวครับ
ท้องสามตัว
แม่นครับ
อืม แล้วส่วนมากเฮาสิเลี้ยงในคอกในฟาร์มเฮาเลยบ่หรือเดี๋ยวมีเอาปล่อยข้างนอกบ่
ท้องสาม ช่วงนี้มีมีมีปล่อยทงนะครับ
เพราะว่าพื้นที่ยังว่างอยู่เนาะ
ยังว่างอยู่ครับ
เพราะว่าเดือนนี้ก็เป็นเดือนมีนานะครับกับยังมีพื้นที่พอสิเอาออกเลี้ยงออกปล่อยได้อยู่เนาะ
แม่น พอพอไปได้ครับ ครับ
อ่ะนะครับอยาก เปิดราคากันแน่บ่ครับนี่เปิดอยู่บ่
ราคานี่เปิดอยู่ครับ
เปิดอยู่
ครับ
อ่าตัวไหนเปิดบอกนะครับ
ต้นนี้ก็เปิดครับ
อ่าบักเทิกนี่นะ
ครับ
บักเทิกมุมนี่นะครับ
ครับ
อายุเพิ่นจักปีเนาะ
สองปีกว่าครับ
สองปีกว่าประมาณสองปีสามเดือนบ่
ครับ ประมาณครับสี่สามสี่เดือนครับ
ประมาณนี้นะครับ สามสี่เดือน
ครับ
ราคาเปิดไว้เท่าไหร่
เปิดไว้อยู่ที่สี่หมื่นห้าครับ
น่ะ สี่หมื่นห้า
ครับ
อืม เฮาประกันเรื่อง ขาถกบ่มีบ่
บ่มีครับ
บ่มีเนาะปลอดภัยเนาะในเรื่อง
ครับ ปลอดภัยอยู่ครับ
ขาถก
ครับ
โรคเท้าเปื่อยบ่มีเนาะถือว่าปลอดภัยในเรื่องโรคภัยต่างๆเนาะ
บ่มีครับ ครับ
ครับเฮาปล่อยไป
ครับมาเบิ่งเอาเลยครับ
อ่า ครับผม
มาเบิ่งได้เลยถ้าโทกก็บอกสิบอกว่าโทกนะครับ
อ่าถ้าถกเฮากะ ยินดีคืนเงินให้ครับผมนี่คืออ่ารับประกันจากฟาร์ม
แม่นครับ ครับ ครับ
คุณวุฒิฟาร์มนะครับ
ครับ
อ่าตัวไหนเปิดอีกครับ
มีแม่นนะครับ
มีแต่งัวตัวสวยๆงามๆเด้อพี่น้องเด้อถ้าพี่น้องสนใจ เดี๋ยวจังเอาเบอร์โทรเพิ่น
ครับ
ติดต่อสอบถามมาครับ
ให้นี่ก็เปิดครับ นี่นะครับ
นี่บ่
แม่นครับ
อืมเขาเบิ่งข้างในมั้ง โอ้งามเด้อพี่น้องเด้อพร้อมสิเอาเป็นแม่พันธุ์แม่บอก
ครับ จับได้ง่ายเชื่องครับบ่
อืมเชื่องเนาะ
ครับ
ขุนดีนะพี่น้อง
แม่นครับ
มีตำหนิบ่ครับงัวตัวนี้
ตัวนี้ บ่มีครับ
บ่มี
ครับ
อืม เพิ่นนี่เป็นพันธุ์
ป้าบ้านครับ
บามัน
ผสมนั่นแหละครับ
เอ่อบามันผสม
ครับ
ท้องบ่ครับ
ตัวนี้ กำลังผสมครับ
โอ้กำลัง
แม่นครับ
กำลังสม
แม่นครับได้อาทิตย์หนึ่ง
แต่อาทิตย์หนึ่งก็เฮาต้องรอว่า
ผสม มันเหนียวใดเนาะ
ติดหรือบ่ติดเนาะ
แม่นครับ
เอาตัวไหนมาสมใหม่
เอ่อ
สมหลอดบ่
บ่ครับใส่บักมุมนี่นะครับผมใส่บักมุมเลย
โอ้ใส่งัวในคอกเฮานี่แหละตัวมุมมังหันนะครับ
แม่นครับ แม่น
อ่าเปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับตัวนั้น
เปิดไว้ที่ห้าหมื่นครับ
ห้าหมื่นถ้าบ่ติดเฮาก็สามารถสมให้ใหม่ได้เนาะ
แม่นครับ
ครับผม แล้วมีตัวไหนอีกบ่
แม่สาวครับ
แม่สาวนี่แม่สาวแม่สาวนี่จักปีละนี่
แม่สาว สอง สี่สี่สามปีแล้วครับเป็นสาวแก่เนี่ยแหละมัน
เอ่อ
เมษานี่ก็ครบสามปีนะครับ
เมษาก็จะครบสามปี
ครับ
เดือนนี้ก็เดือนมีนา
มีนา
ครับเป็นวันที่ สี่บ่
มื้อนี้วันที่ห้าครับ
ที่ห้ามีนานะครับช่วงนี้ก็
ครับ
เมษานี่ก็
เมษาก็ครบสามปี
ครบสามปี เพิ่นบ่ทันขึ้นเลยจักเทื่อเลยบ่
ยังครับยังยังพอเป็นสัตว์เลยครับ
อืมเป็นสาวแก่มันมันเป็นสัตว์เลยบ่
แม่นครับ
ตัวนี้ครับเปิดราคาเท่าไหร่
เปิดไว้ที่ หกสิบห้าครับ
หกสิบห้าบามันเนาะ
แม่นครับ
บามัน
ประมาณผสมล่ะครับเป็นผสม
ครับผม อ่าบามันผสมหูกระทบเด้อพี่น้อง
ครับ แม่นครับ
เพิ่นอยากออกบดๆแน่เด้อพี่น้องเด้อหูเพิ่นน่ะดำๆบดนะครับขอบหูดำ
ถ้ามีบ่หลายตัวก็ ถ้าอ้วนถ้าหยังก็คือสิเป็นสัตว์อยู่ดอกครับ มันของผมนี่มันหลายตัว
อืมมันมีหลายตัวเนาะ ครับผม เราก็เลยต้องอ่าการ ขึ้นเพิ่นก็จะ ช้าแน่เนาะอืม
ช้าแหน่ครับ แม่นครับ
ออกสัตว์ช้าแน่มีสามตัวบ่ครับเปิดราคาครับ
ครับ แม่นครับ มีสามตัวครับ
มีสามตัว อ่าถ้าพี่น้องเขาสนใจหรือว่าอยากได้ งัว ที่แนะนำเปิดราคาบางหันนะครับ ก็ สนใจก็สิโทรมาเบอร์ใดเนาะ
ศูนย์แปดสอง ครับ สองเก้าศูนย์ศูนย์สองแปดเก้า ครับ
ครับผม
ครับ
ก็สนใจก็โทรเข้ามาเนาะคุณวุฒิฟาร์มนะครับพี่น้องเขาสนใจทั้งงัวเถิกทั้งงัวแม่นะครับทั้งตัวทองทั้งตัวบ่ทันทองนะครับ
ครับผม ครับ ครับ
ก็สนใจก็โทรมาตามเบอร์โทรที่คุณวุฒิเพิ่นได้ให้ไปวังหันนะครับเบอร์โทรเพิ่นนะครับ สามารถพูดคุยราคาต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้ครับ ต่อรองได้ครับ
<laughs> อ่าคุยกันได้นะครับสำหรับราคา
ครับ
ครับพี่น้องครับถ้าพี่น้องเบิ่งคลิปนี้แล้วนะครับถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ก็อย่าลืมกด Subscribe นำในพี่น้องเด้อกดกระดิ่งด้วยนะครับกดติดตามนำแน่ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนถ่ายคลิปอีสาน ยูทูป มื้อนี้ครับครับคุณวุฒิครับมื้อนี้ผมอีสาน ยูทูป ขอบคุณคุณหลายๆนะครับเด้อ
ครับผม ขอบคุณครับ
ที่สละเวลาแล้วก็มาเปิดราคางัวให้พี่น้องเขาสนใจ
ครับ ครับ
จังไดกะ ติดต่อมาเนาะสำหรับงัวเขาติดเปิดราคาไว้ครับผมสำหรับคลิปนี้
ครับผม ครับ
ขอบคุณคุณวุฒิหลายๆครับสวัสดีครับ
ครับผมครับครับ หญ้าก็กำลังปลูกได้พอเท่าปีก็ประมาณนี้นะครับ
โอ้ หญ้าก็พร้อมเลยครับผม
ระบบน้ำก็บ่ทันปานใด